สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ มื้อนี้ออกมาเกี่ยวข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้าหอมมะลินะครับ โดยทีมงานรถเกี่ยวข้าวโสรยานะครับ โดยคุณสุรัตน์ ทีมงานครับ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวให้นะครับ อยู่นาโคกนะครับ เฮ็ดข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้าหอมมะลินะครับ ตอนนี้รถเกี่ยวกำลังจะเริ่มเกี่ยวนะครับ ทีมงานเกี่ยวข้าว นี่นะครับ ทีมงานรถเกี่ยวข้าวของทีมงานโสรยา หรือว่าของคุณสุรัตน์ครับ ทีมงานมาเกี่ยวข้าวให้ครับ มื้อนี้ครับ วันเกี่ยวข้าว เก็บเกี่ยวข้าวเจ้าผลผลิตนะครับ เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิครับ ที่เริ่มเกี่ยวแล้วครับ รถเกี่ยวข้าวของทีมงานครับ ให้พี่น้องเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ ได้ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับ เกี่ยวข้าวให้แล้วครับ ข้าวเจ้าหอมมะลิครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งข้าวใกล้ๆ นะครับ ข้าวใกล้ครับ รวงใหญ่นะครับ ข้าวหอมมะลิ